สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะขอแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่าย แอปพลิเคชันสวยงาม รับรองว่าใช้ง่ายแน่นอน ลองแล้วเจ๋งมากครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรไปก็มีข้อมูลสำเร็จรูปให้สำหรับคลิกแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลย สามารถพูดลงไปแล้วอัดเสียงก็ได้ ชื่อโปรแกรมว่า inacho n หรือเราจะ search ใน Play Store ว่าบัญชีครัวเรือนก็ได้ ก็จะเจอแอปนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่าง ผมก็ลองเอ่อใส่ดูว่ามีเงินยกมาหมื่นหนึ่ง แล้วเราจะใช้อะไรบ้าง ในที่นี้เราก็ทดลองว่าวันนี้เราจะไปเที่ยววัด เราต้องใช้ค่าน้ำมันรถ ต้องใช้ในส่วนของการซื้อของถวายสังฆทานเป็นต้น นี่ก็ทดสอบการใช้เสียงรู้สึกว่ายังไม่ค่อย work อาจจะมีปัญหาทางเทคนิค แต่ว่าเราสามารถพิมพ์ได้เลย เคยเปิดมาหลายหลายโปรแกรมหลายแอปพลิเคชันแล้ว หน้าตาไม่สวยงามเท่าแอปพลิเคชันตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะใช้ง่าย ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์อะไรให้ยุ่งยาก พิมพ์แค่ชื่อรายการกับตัวเลข แล้วเขาก็จะบวกลบคูณหารให้เอง ก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการที่จะรู้ว่าวันๆตัวเองใช้เงินอะไรบ้าง สามารถตั้งหักจากบัญชีธนาคารหรือบัญชีของเงินสดอะไรก็ได้ คือมันมันสามารถตั้งค่าตามใจเราได้ครับ ก็ลองดู เปลี่ยนเปลี่ยนจากแอปแนะนำแอปพลิเคชัน K-My Fund มาแนะนำวิธีการเก็บตังค์ อันนี้ก็มาวิธีการการควบคุมการใช้จ่ายรายวันรายเดือน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเป็นอิสระทางการเงินในอนาคต อิสรภาพทางการเงินหาได้ด้วยวินัยของตัวเอง เงินเดือนมากเงินเดือนน้อยไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่การเก็บออมและการทำเงินให้งอกเงย แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่เบียดเบียนคนในสังคม ไม่เบียดเบียนตนเองจนเกินไป ไม่ใช่ว่าเก็บจนไม่ใช้เลย หรือ ไม่แบ่งปันคนอื่น ไม่ทำบุญทำทานเลย มันก็ไม่ถูก ก็ควรจะมีวิธีการเก็บเงิน ก็ในเมื่อเรามีวิธีหาเงินได้ และทำให้งอกเงยอย่าง เค ไม Fund เนี่ยเราทำให้งอกเงยได้แล้ว ผ่านแอปพลิเคชัน การซื้อกองทุนแล้วก็ปันผลกลับมา ในคลิปก่อนๆที่ผมทำไว้ แต่คลิปนี้ก็เป็นการบริหารเงินส่วนบุคคล ก็โอเคอะครับ ลอง ลองใช้ดู search ใน Google ไม่ใช่สิ search ใน Play Store ว่า สร้างบัญชีครัวเรือนก็ได้ ก็จะเจอแอปพลิเคชันนี้ ถ้าชอบใจคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ เชิญชมกันต่อไปครับ ตัวอย่างนี่ก็เป็นตัวอย่างของการซื้อของใช้ในชีวิตประจำวัน เขาก็จะรันบวกลบคูณหารให้เราเองอ๋อ ในที่นี้ก็ซื้อยาสีฟัน แปรงสีฟันกับสบู่ออนไลน์ อ๋อ เอ๊ะ เมื่อกี้เราตั้งใจจะไปเขียนว่าไปเซเว่นนะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เซเว่นก็มีออนไลน์เลยนะ เออ จริงสิ เซเว่นมีแอปพลิเคชันออนไลน์ สั่งได้ยิ่งช่วงโควิดนี่เหมาะเลย ก็ให้ทุกท่านรักษา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ ช่วงโควิด ขอให้ไม่ ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ตกงาน ร่ำรวยกันทุกคน ขอให้รัฐบาลเอาอยู่เรื่องโควิด ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดดี ทำดี พูดดี มีสุขทุกเมื่อ สาธุมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน